คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึงในส่วนของการถอนเงินออกจากแอป Skrill นะครับ สำหรับใครที่ใช้ในส่วนของ Skrill ในการรับเงินจากต่างประเทศนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตวิธีการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ก็อัปเดตล่าสุดเวอร์ชัน2022 นะครับ โอเคก็ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราเปิดแอป Skrill ขึ้นมานะครับสำหรับใครที่ต้องการจะถอนเงินออกจาก Skrill นะครับ ก็ในส่วนของ ข้อมูลล่าสุดนะครับ ที่แอดมินถอนล่าสุดนะก็คือถอน วันที่ 11 พฤษภาคม 2022 นะครับ ก็ถอนล่าสุดก็ประมาณ 3,372 บาทนะครับ ก็ถอนเข้าแบงก์กสิกรนะครับ ซึ่งล่าสุดก็คือเงินเข้าเรียบร้อยนะครับ นี่เลยก็แอดมินได้รับเรียบร้อยที่สำคัญนะครับ เงินเข้าทันทีนะครับ เวอร์ชันล่าสุดก็คือไม่ต้องรอข้ามวันนะครับ เงินเข้าบัญชีทันทีนะครับ ภายใน ของแอดมินนะครับ ไม่เกิน 1 นาทีนะครับ เงินเข้าเรียบร้อยนะครับ ก็ถอนล่าสุดวันที่ 11 พฤษภาคมใช่ไหม ในระบบของ ใน Skrill นะครับ เนี่ยก็ถอน 11 พฤษภาคม เวลานะครับ 13.57 นะครับ เงินเข้ามาในบัญชีของกสิกรนะครับ เวลา 13.58 น.นะครับ ก็หมายความว่าเงินเข้าภายใน 1 นาทีนะครับ เรียกได้ว่าเงินเข้าทันทีนั่นเองนะครับ ก็ ธุรกรรมนะครับ ได้รับเงินจาก ต่างประเทศนะครับ นี่เลย ก็ตามนี้นะครับ 3,171 บาทกับอีก 60 สตางค์นะครับ ก็เวลาเราถอนจาก Skrill นะครับ ก็จะมีการหักค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ มันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นยอดถอนเห็นไหม ยอดก็จะตรงกันนะครับ เวลาเงินเข้าบัญชีนะครับ เขาไม่หักค่าธรรมเนียมนะครับ เพราะว่าเขาหักจาก บัญชี Skrill เรียบร้อยนะครับ ตามนี้เลย โอเค ก็เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการถอนนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะถอนเงินจาก Skrill เข้าแบงก์ธนาคารนะครับ ให้เราเปิดแอป Skrill ขึ้นมา จากนั้น ให้เราเข้าไปในส่วนของคำว่า withdraw นะครับ คลิกตรงนี้เลย จากนั้นทำการเลือก Bank Account นะครับ ก็คือเลือกบัญชีธนาคารที่เราจะโอนเข้าไปนะครับ บางคนอาจจะเพิ่มหลายหลายบัญชีใช่ไหมเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกค่าธรรมเนียมนะ ค่าธรรมเนียมมันจะไม่แบบคงที่นะครับ มันจะมีขึ้นมีลงนะครับ ตรงนี้ก็จะบอก ระยะเวลาในการโอนเข้าบัญชีนะครับ ตามเงื่อนไขก็คือเขาจะบอก ในเงื่อนไขก็คือ 2 วันทำการนะครับ เราก็คลิกที่แบงค์ได้เลยนะครับ เราจะถอนเข้าแบงค์ไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะบอก minimum ก็คือถอนได้ขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ เขาจะนับจากยอดคงเหลือนะครับ minimum ส่วน maximum ก็คือเราสามารถถอนได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีตัวเลขขึ้นมานะครับ เราก็สามารถใส่จำนวน เงินได้เลย เราจะถอนเท่าไหร่นะครับ ต้องการจะถอนทั้งหมดให้เราคลิกในส่วนของ maximum ได้เลยตรงนี้เลยนะครับ ให้เราคลิกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะใส่ให้ทั้งหมดที่เรามี ใน balance นะครับ ในยอดคงเหลือทั้งหมดนะครับ มันก็จะใส่แบบอัตโนมัติเลยนะครับ จากนั้นคลิก continue ด้านล่างนะครับ หน้านี้ก็จะบอกข้อมูลทั้งหมดนะครับ ว่าเราทำการ withdraw การถอนนะครับ ถอนเข้าแบงก์ไหนก็จะมีบอกนะครับ ทั้งหมดที่เราจะได้รับเงินเข้าบัญชีนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะบอกค่าธรรมเนียมนะครับว่าเราจะเสียค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ ทั้งหมดนะครับ ที่เราถอนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ คลิก confirm ได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอถึงหน้านี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถ คลิกด้านล่างตรงนี้เลย เพื่อกลับไปหน้าบัญชีหลักนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็รอเงินเข้ามา ในบัญชีธนาคารนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เดี๋ยวนี้คือไม่ต้องรอข้ามวันนะครับ เงินเข้าทันที นะครับ โอเคก็ ขั้นตอนวิธีการถอนเงินล่าสุดจากแอป Skrill เข้าบัญชีธนาคารนะครับ ก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนเว็บไซต์นะครับที่เราสามารถหาเงินฟรีได้นะครับ หาเงินเข้าบัญชี Skrill นะครับ ตอนนี้แอดมินแนะนำให้ใช้ เว็บนี้เลยก็คือเว็บ ysen นะครับ สามารถหาเงินฟรีได้นะครับ แล้วก็ถอนเงินเข้าบัญชี Skrill ได้นะครับ ในส่วนของ เว็บ ysen.com ก็จะเป็นการทำพวกแบบสอบถามนะครับ ก็จะได้เป็นเงินดอลลาร์นะครับ นี่เลย จะได้เป็นเงินดอลลาร์ สามารถ cash out เลือกถอนเข้าบัญชี Skrill ได้ ก็จะมีช่องทาง Skrill ให้เราถอนนะครับ โอเค ก็อัปเดตประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ